อ้าว เราเดินทางมาใกล้สิฮอดขัวแล้วพี่น้อง
ตูนนุ่งกูได้แม่
และอยู่นี่ อันนี้คือเบื้องสะหวันนะเขต เราจะสังเกตเบิ่งว่าการเดินทางก็คือคนละเบื้อง และอันนี้คือวงเวียนไดโนเสาร์ ในวงเวียนไดโนเสาร์นั่นก็สิประกอบด้วย มีไดโนเสาร์เป็นรูปปั้นใหญ่ๆแล้วก็มีกาแคนและมีกา และอยู่ในนี้เนาะ เบื้องนั้นแม่นเราจะเดินทางออกไปสู่ประเทศเวียดนาม และเบื้องนี้ เบื้องนี้เข้าในเมืองเบื้องนี้
ในอยู่เจ้า
ຕົວເມືອງນະຄອນໄກສອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ
และเบื้องนี้บัดนี้ก็คือเราจะลงลงไปสู่ขัวมิตรภาพแห่งที่สองคือขัวมิตรภาพอ่าไทยลาวมุกดาหารแห่งที่สองบรรยากาศสองฟากข้างก็จะมีต้นไม้เรียงรายกันอยู่ มื้อนี้ก็อากาศดี เนื่องจากว่าฝนก็ตกค่อยๆหั้นนะแต่ช่วงนี้ถือว่าหยุด ฝนก็เซา แต่ฝั่งไทยเอิ้นขัวเอิ้นว่าสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำโขง เอ้า เราเดินทางมาฮอดนี้ใกล้สิฮอดขัวแล้วพี่น้อง อันนั้นคือป้ายรถลาวของ สปป.ลาว ทางก็บ่ยุ่งยากเนาะ ทางบ้านเราส่วนหลายก็เป็นทางสองเลน ขาออกขาเข้า
สิไปเวียดนามบ่แม่
สู่ประเทศไทย เอ่อ เรามาฮอดสถานที่บ่อนเราสิทำเซ็นเอกสาร เพื่อเราจะเดินทางไปประเทศไทย ถือว่ามื้อนี้รถก็น้อย เราก็มาฮอดสถานที่หม้องสิข้ามขัวหรือว่าสิข้ามสะพานแห่งที่สอง ถ้าเบื้องนั้นเนาะ ถ้าเราไปด้วยรถเมล์เราก็จะข้ามอีกช่องหนึ่ง ถ้าเราเดินทางด้วยรถส่วนตัวเราก็จะข้ามมานี่ แล้วเรา อันนั้นแม่นน้องสาวจะไปเซ็นเอกสารต่างๆ เราจะทำการเซ็นเอกสารหน่วยหนึ่ง แล้วเราก็จะออกเดินทางต่อ อ่าหลังจากที่เราเซ็นเอกสารต่างๆแล้วเราก็จะเดินทางจากสะหวันนะเขตหรือว่าจากประเทศลาวเข้าสู่ประเทศไทยสู่มุกดาหาร อันนี้ก็แม่นเป็นขัวมิตรภาพแห่งที่สองหั้นแหละเนาะหรือว่าเป็นสะพานที่ทางฝั่งไทยเอิ้นว่าสะพาน แต่บ้านแต่เราคนลาวเอิ้นว่าขัวข้ามแม่น้ำของ
อู้ภูเขา
ถ้าแม่น อ่ะเราแนมไปไกลๆเราจะเห็นภูภูเขา บรรยากาศก็ดีหั้นแหละเนาะพี่น้อง
ดีกว่าเวียดนามแม่แม่ฮู้เฮาเฮาอยากไปเบิ่งอันนี้เด้แม่ฮู้จักบ่บ่เวียดบ่เวียด
เราจะแนมไปไกลๆเราจะเริ่มเห็นฝั่งมุกดาหาร หรือว่าฝั่งไทยแล้วเนาะพี่น้อง
ประเทศนี้มีมีหอไอเฟล
อ่ารถที่เขามาก็คือ มาส่งคนจากมุกดาหารมาสะหวันนะเขต
อันนี้ว่าประเทศบ่เวียด
มื้อนี้ถือว่ารถน้อยเราแนมไปไกลๆเราก็จะเห็น
อันนี้ว่าประเทศละประเทศประเทศไทย
ประเทศไทย
เห็นบ่นี่จะนับเบิ่งดูมีจักสีธงชาติไทย
มีหาสี
เมื่อเราไปฮอดหั้นเราก็จะมีเราก็จะทำการอ่าเซ็นเอกสารเพื่อเข้าสู่ประเทศไทย
มีสีหยัง
ถือว่าเฮามาฮอดแล้วเนาะพี่น้องบ่อนเซ็นเอกสาร อ้าว
บ่เห็นพวกขายของใหม่ละลายเห็นบ่
หลังจาก หลังจากที่ว่าเฮามาเซ็นเอกสารต่างๆแล้วเนาะเฮาก็ เดินทางเข้าสู่ ตัวเมืองมุกดาหาร ที่ประเทศไทย สาวครูสิพา
ข้ามมาเด้อสิบ่มีสัญญาณเด้อบาดนี้
สาวครูก็สิมา อันนี้แม่นประเทศไทย ที่รถ การขับรถก็ขับรถคนละฝั่งถือว่ามันเป็นกฎของ ประเทศ เฮาก็สิคอยไป เนื่องจากว่าเฮายังบ่ชินทาง ให้กำลังใจผู้ขับรถแหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องสาวครูบ้านนาแหน่
สาวสาวลูกสาม
อ่ะ มากับไผสบายดีแน่
สบายดี
อ่าสบายดีลูกชายลูกชายกกเพิ่น เราก็จะเดินทางเข้าสู่ ตัวเมือง อ่าหลังจากที่ว่าเราขี่รถมาประมาณ
นี่เด้ตลาดโคกสุวรรณยาย
ห้าหกนาทีเราก็มาฮอด เราก็มาฮอดอันตัวเมืองของมุกดาหาร ตลาดโคกสุวรรณ ถ้าสาวครูอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ
บ่ได้แวะถามเพิ่นเนาะ เราซื้อมาจากร้านหนึ่งมากิน
สองภาค สองภาคทาง สองภาคทางก็รถก็สิหลายกว่าบ้านเราอยู่ถ้ามาเทียบใส่ เราก็ค่อยไปเพราะว่าเรายังบ่ชินทางขับรถคนละข้าง
เออยายเอ้ยเมื่อก่อนเราบ่ได้โทรหาเจ้าเนาะ
อืม
เห็นเบอร์ค้างบอกให้ไปโทรกลับ
ร้านค้าร้านขาย สองฟากทาง เส้นทางก็เป็นเส้นที่ใหญ่เนาะมีเส้น ไปแล้วก็เส้นกลับ เฮาแนมไปไกลๆเฮาก็เห็นป้ายบิ๊กซี เป็นห้างที่ว่าคนลาวก็มักมักข้ามมาเพราะว่ามันใกล้กัน เข้ามาฮอดในตัวเมืองใกล้ๆรถก็จะเพิ่มขึ้น อ่าเฮามาฮอดนี่ก็ติดไฟแดง เฮาก็จะสังเกตเห็นว่ารถหลั่งไหลกัน
โอ้ย
แบบเป็นระเบียบหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเราติดไฟแดงอยู่อยู่นี่เราก็สิค่อยไปคือเก่า ถ้าแม่นเราเราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนาะพี่น้อง เข้าไปนี่ก็อาจจะเป็น บขส. ที่ว่าคนลาวเรา
มามาที่ว่า
ข้ามจาก สะหวันนะเขตมามาลงอยู่มุกดาหารนี่หรือว่ากลับจากมาแต่กรุงเทพ
จะไปตรงไหน
มาลงมุกดาหารอยู่นี่ เราก็จะเข้าไปอยู่นี่แหละเนาะแล้วก็เพื่อขึ้นรถต่อไปสู่กรุงเทพมหานคร มันจะต่อรถอยู่นี่ แต่เราน่ะมามาเฮ็ดมาเฮ็ดธุระหรือว่ามาทำธุระ เราก็สิไปแล้วบัดนี้ เราก็สิไป เอ่อเลาะเบิ่งมุกดาหาร เรามาฮอดนี่แนมไปไกลไกลก็เห็นป้ายแมคโคร ที่ว่าประชาชนคนลาวที่ว่าใกล้ใกล้อ่าอยู่หรือว่าอยู่ในตัวเมืองสะหวันนะเขตมักมา ถนนก็
อืมถือเขาจะเลี้ยว
รถก็สิหลายขึ้นเนาะพี่น้อง เราก็มาเบิ่งแนมสองฟากทางก็สิมีตึก หรือว่าสิมีเรือนเรียงรายเป็น อืมร้านอาหอกร้านอาหาร ที่ประชาชนคล้ายๆคือกันกับเราเนาะค้าขายหั้นแหละ อ่าคลิป อ่าพาข้ามมุกดาหารมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวครูบ้านบ้านบ้านนาแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูเฮ็ดคลิปต่อๆไป แล้วก็ขอขอบใจฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อน แล้วถ้าเบิ่งว่าสาวครูสิพาไปไสต่อ